สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับประจำวันที่สามเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่นะครับมีเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับเรื่องแรกครับมีการเปิดเผยสถิติตัวเลขหลังเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วก็เอาชนะได้สี่ประตูต่อสามด้วยกันจากการเปิดเผยของออปต้าครับที่มีการจัดสถิติตัวเลขที่น่าสนใจหลังเกมกันออกมาโดยที่สถิติเรื่องแรกครับวูล์ฟแฮมป์ตันแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสี่เป็นเพียงแค่เกมที่หกนะครับในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีห้าประตูที่ยิงได้ในยี่สิบนาทีสุดท้ายของเกมนะครับแล้วก็เป็นเพียงแค่เกมที่สองที่ทำประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบร่วมกับสวอนซีที่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ ห้าสี่ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีสองพันสิบหกนั่นเองสถิติที่สองครับสี่ลูกจากห้าประตูชัยที่ทำได้ในนาทีที่เก้าสิบในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่มีผู้เล่นอายุสิบแปดปีหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แก่เฟเดริโก มาเคดาครับที่ทำได้ในเดือนเมษายนปีสองพันเก้าที่แมนยูเราเนี่ยพบกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็รายต่อมาก็คือมาคารัสฟอร์ดยิงได้ในเดือนสิงหาคมปีสองพันสิบหกที่พบกับเฮาซิตี้คนที่สามครับเป็นอเลฮันโดร กราโชยิงได้ในเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองในเกมที่เราพบกับฟูแล่มแล้วก็ล่าสุดครับคอบบี้ไมนูยิงได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่เกมที่เราเพิ่งพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันไปสถิติที่สามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเพียงทีมที่สองในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เสียห้าสิบประตูในทุกรายการในช่วงฤดูกาลนี้ครับเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้าสิบเก้าประตูเลยทีเดียวนะครับสถิติสุดท้ายครับราสมุสฮอยลุนทั้งยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองนัดล่าสุดด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบปีสามร้อยหกสิบสองวันครับกลายมาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อายุน้อยที่สุดที่ทำสิ่งนี้ได้โดยมีคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำได้ก่อนหน้านั้นในวัยยี่สิบเอ็ดปีเมื่อปีสองพันเจ็ดนั่นเองสำหรับริโอเฟร์นันด์ครับได้ออกมาคอมเมนต์ถึงคอบบี้ไมนูครับว่าการมองดูคอบบี้ไมนูลงเล่นเนี่ยทำให้นึกถึงตำนานกองกลางของเอซีมิลานเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดแรกของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เพิ่งยิงประตูช่วยให้แมนยูบุกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้ สี่สาม ในเกมลีกนัดล่าสุดนี้เองซึ่งทางริโอเฟร์นันด์ชี้ว่าเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเนี่ยทำให้เขาเนี่ยนึกถึงอดีตกองกลางชาวดัตช์อย่างคลาเรนซ์เซดรอฟนะฮะริโอกล่าวว่าผมไม่ได้บอกว่าเขาสองคนมีเรื่องของความเหมือนกันหรือเขาเป็นแบบนักเตะคนนั้นนะครับแต่คอบบี้ไมนู ทำให้ผมนึกถึงคลาเรนซ์เซดอฟเป็นอย่างมาก ทั้งวิธีที่เขาเนี่ยเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน วิธีการควบคุมบอล แล้วก็การใช้ร่างกายในบางจังหวะของดาวรุ่งรายนี้นั่นเอง ทางด้านเอริกเทนฮากครับก็ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยอยากเซ็นสัญญากับกองหน้าเข้ามาเสริมทัพก่อนปิดตลาดในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ตลาดที่เพิ่งปิดไป แต่ด้วยเรื่องของกฎการเงินที่ทำให้ไม่มีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มันก็เลยเป็นปัญหา แล้วก็เป็นคำตอบว่าแมนยูเนี่ยเสริมทัพไม่ได้ เพราะว่าเรื่องดังกล่าว เทนฮากกล่าวว่ามันไม่ใช่ความลับครับว่าผมเนี่ยอยากได้กองหน้ารายใหม่เข้ามา อาการบาดเจ็บของมาร์ซิยาลทำให้เราเนี่ยไม่มี backup มากพอหรือตัวเลือกมากพอ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำตามกฎการเงินที่มีการตามจี้อยู่นั่นเอง ส่วนตัวเลือกที่มีอยู่ก็จะมีในรายของแรดฟอร์ดที่สามารถเล่นได้ แล้วก็มีโอเมริฟอร์สันรวมไปถึงอามัดเยโลที่สามารถลงเล่นได้นั่นเองนะครับ ในยามที่ถ้าเกิดราสมุสฮอยรุนไม่พร้อมนะครับ ขณะที่ประเด็นของทางโซฟิอันอัมราบัตนะครับ เทนฮากออกมาเปิดเผยนะครับว่าอัมราบัตกลับมาเข้าสู่ทีมแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการลงฝึกซ้อม ซึ่งก็ต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็ความพร้อมอีกรอบหนึ่ง ว่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ไทเรลมาเลเซีย เมสันเมาส์ก็ต้องรอดูกันนะครับ ในรายของเดียนเลิฟก็ต้องรอดูเช่นเดียวกัน แต่ว่าภาพรวมกลับมาลงซ้อมเบื้องต้นได้แล้วนะครับ ต้องมาเช็คกันอีกรอบหนึ่งว่าพร้อมในช่วงไหน ในรายของวันบิซาก้าก็กลับมาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ต้องเช็คดูว่าจะพร้อมลงเล่นเร็วสุดในช่วงเกมวันไหนนะครับ เกมนัดล่าสุดไหม หรือต้องถัดไปก่อน แต่ภาพรวมก็คือเขากลับมาแล้วนะครับ กลับมาลงซ้อมเบื้องต้นได้แล้ว ย้ำกันในเรื่องของเมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์กลับมาฟิตซ้อมกับทีมได้แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นกระบวนการตามขั้นตอน ส่วนหนึ่งก็เป็นการทำให้นักเตะเนี่ยไม่เจ็บซ้ำจุดเดิมนะครับ แล้วก็มีการฟิตซ้อมฟื้นฟูสภาพร่างกายแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มีกระบวนการอย่างที่สโมสรตั้งกันเอาไว้นะครับ ไม่ได้เร่งรีบ ถ้าเกิดเร่งรีบเนี่ยแน่นอนก็จะมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนั่นเอง ส่วนในรายของลิซันโดรมาร์ติเนสที่มีการเปลี่ยนตัว แล้วก็เราได้เห็นว่ามีการเอาน้ำแข็งเนี่ยมาประคบเลยนะครับ อาการน่าเป็นห่วงที่กล้องเนี่ยจับไปแล้วก็มีภาพอยู่ในสังคมออนไลน์นะครับอาการน่าเป็นห่วงพอสมควร ซึ่งเทนฮากบอกว่าการเปลี่ยนลิซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยมันก็เป็นการระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ความพร้อมในเกมหน้าก็ต้องเช็คกันอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็ในรายของคาเซเมโร่ที่มีการเปลี่ยนตัวในระหว่างเกม เทนฮากก็กล่าวคล้ายๆกับลิซันโดรมาร์ติเนสครับว่าเป็นการระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ซึ่งคาเซเมโร่เพิ่งกลับมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้เวลาเขาแบบเรื่อยๆ สอง ก็คือคาเซเมโร่มีใบเหลืองติดอยู่ในตัวในระหว่างเกมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงเรื่องของการโดนไล่ออกจากเกมการแข่งขันเพราะฉะนั้นการลดความเสี่ยงที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ